เอาแล้วครับกบยางนันทวัฒน์ตัวใหม่นะครับ สีเขียวนะครับ เต็มปากเลยครับ ไม่ได้ส่งมากเลยนะครับ ดูครับดูโอ้โห สวยงามเลยครับ แต้มนี้ กบยางนันทวัฒน์ตัวใหม่นะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับ ส่งเต็มปากเต็มคำเลยครับ สวยงามครับ ไซส์นี้ก็ไม่ใหญ่นะครับ โอเคขอบคุณครับ กบยางนันทวัฒน์นะครับ รุ่นที่สองนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ สีดำนะครับ ตบเด็กอีกแล้วครับท่านวันนี้ตัวที่สองนะครับ วันนี้ เดือดร้อนมากดูหมายนะครับ น้ำท่วมนะครับ หมายนะครับ น้ำท่วมทุ่งนะครับ ตีไปสองไม้นะครับ โดดกัดเต็มปากเต็มคำเลยครับ เบ็ดยังอยู่ในปากเลยนะครับ โอเคครับ รุ่นที่สองผ่านครับ ขอบคุณมากครับผม
Aklımı kalp seni sevdi, sevdi yeni birini kendine
โอ้โห ตัวที่สามนะครับ ป๊อกอีกแล้ว เด็กแว้นครับ ตัวที่สามกัด กบนันทวัฒน์รุ่นสองนะครับ สีดำครับ ตัวที่สองนะครับ แต้มที่สามนะครับตัวนี้ หายครับ เหมือนเดิมครับหมายครับ น้ำท่วมนะครับ หมายทุ่งนานะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม